คำว่า กลยุทธ์กินทีละคำเนี่ย ที่ผมวิเคราะห์มาเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ของแดนไกล
ค่ะ
ซึ่งเป้าหมายเขา สูงสุดความฝันเขาก็คือกลับบ้านมาอย่างหล่อๆไม่ต้องมีคดี
ไม่ต้องติดคุก
ใช่ครับคราวนี้การจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย เขาจะวางแผนทีละขั้นตอนอาจารย์เพราะเขารู้ว่าอำนาจสามปนี่มหาศาลกระสุนก็เพียบ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นจะต้องมียุทธวิธี ผมก็วิเคราะห์เริ่มต้นเอาที่เห็นชัดอาจารย์ ยุทธเอ่อที่เขาทำเนี่ยเขาทำมาหลายปีแล้วอาจารย์ไม่ใช่วันสองวัน
อืม คือคงจะตั้งแต่นู้นนะตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
ครับผม
อืม
นะฮะเริ่มต้นคำที่หนึ่งที่อาจารย์ถามก็คือว่า รัฐธรรมนูญมันเป็นเงื่อนไขที่มีสสพึงมีระบบบัตรใบเดียวมีสว
ซึ่งเคยส่งผลทำให้เขาไม่ได้บัญชีรายชื่อแม้แต่คนเดียว
ใช่ครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกก็ต้องแก้รัฐธรรมนูญให้ได้ก่อน
ค่ะ
การเดินเกมเขาก็ฉลาดอาจารย์ไม่ใช่เดินเดินเกมทื่อๆเพราะว่าร่างที่ผ่านสภาเป็นร่างของพรรคประชาธิปัตย์อาจารย์
อืมอืม
ก็แก้จากเลือกตั้งระบบใบเดียวเป็นสองใบ
ค่ะ
เขาไม่เอาทีเดียวทั้งหมดพรึบเดียวไม่ใช่เขาเอาทีละทีละคำ
เอาทีละคำ
อ่านี่คำที่หนึ่งเขาประสบความสำเร็จ
แต่ก็น่าแปลกใจนะ ว่าประชาธิปัตย์เขามองเห็นอะไรตรงนั้นจึงได้เสนอเรื่องนี้ออกไป
พรรคประชาธิปัตย์อาจจะไม่ได้วิเคราะห์แผนนี้อาจจะวิเคราะห์ด้วยความจริงใจ ว่า สังคม ที่มีรัฐธรรมนูญซึ่งมีคนพูดว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับ สืบทอดอำนาจเพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องแก้ตรงนี้และประหยัดเสนอแก้มาเยอะมากอาจารย์หลายร่างเผอิญว่าร่างนี้ถูกรับ
อยู่ร่างเดียว
อยู่ร่างเดียว
และชนะด้วย
ชนะด้วยครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็แปลว่าคำว่าสสเพิ่งมีหายไปแล้วใช่ไหมคะ
เอ่อ จากสองใบเนี่ยจริงๆยังไม่หายอาจารย์เขากินคำแรกก่อน
ค่ะ อืม
เดี๋ยวคำเรื่องสสมีเนี่ยจะไปอยู่คำที่หกเจ็ด
อ่ะโอเคเอาเป็นว่าตอนนี้จากบัตรใบเดียวก็จะกลายเป็นบัตรสองใบเขาได้ไปเรียบร้อยแล้ว
เป็นสองใบ ครับ ใช่ครับ
นะคะ อ่ามาถึงคำที่สอง เขาบอกว่าคำที่สองคือการเดินเกมล้มนายกรัฐมนตรี ล้มคุณอนุทินล้มคุณจุรินทร์
ครับผม
เขาบอกว่าถ้าหากแม้นว่าสำเร็จ สามารถล้มสามคนนี้ได้มันก็แปลว่าจะต้องมีการเปลี่ยนขั้วอำนาจ แต่ถ้าเกิดล้มไม่ได้ ข้อความที่เขาพูดในการพยายามจะล้มนั้นอาจจะก่อให้เกิดความแตกแยก ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลนะครับซึ่งตรงนี้ไม่รู้ว่าเวลานี้เนี่ยเรื่องการสร้างความแตกแยกระหว่างพรรคร่วมนั้นเนี่ยเขาเดินเกมคำที่สองเนี่ยไปได้แค่ไหนอย่างไรครับคุณหมอ
คือเกมที่สองอาจารย์ เกมนี้เนี่ยเนื่องจากมันถึงเวลาที่ฝ่ายค้านจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ค่ะ
ความจริงถ้าแผนเขาเนี่ยเขาก็ไม่รีบขนาดนั้น เขาก็ต้องทยอยกินไปทีละคำแต่เมื่อได้ช่องก็ลองดูเพื่อประสบผลสำเร็จ ดังนั้นการล้มครั้งนั้นเนี่ย เขาก็เดินแผนใช้กลุ่มพรรคเล็กใช้กลุ่มอะไรที่กลุ่มงูเห่ากันเลยก็ว่านไปนะฮะแล้วก็มีการประสานระหว่าง พรรคเพื่อไทยกับพรรคร่วมรัฐบาล ถ้าล้มสำเร็จ เพื่อไทยอาจจะไม่ได้ขึ้นเป็นรัฐบาลแต่มีคนอื่นขึ้นมาเป็นรัฐบาล
แต่ว่าในการจะล้มครั้งนั้นเขาจะต้องประสานกับคนที่อยู่ในซีกรัฐบาลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วการล้มเนี่ยเขาเขาเขาก็ฉลาดอาจารย์ถ้าเขาล้มได้เขาก็ไม่ขึ้นเป็นเป็นนายกเขาต้องให้คนอื่นขึ้นก่อนเขากินทีละคำไงอาจารย์
อืม ซึ่งเขาน่าจะรู้นะว่าใครอยากขึ้น
ครับผมดังนั้นเนี่ย เกมมันโหดตรงจุดที่ว่าถ้าวันนั้นวันที่สี่กันยาถ้าเขาประสบผลสำเร็จ เขาไม่ใช่โค่นนายกคนเดียวนะครับท่านอนุทินคุณจุรินทร์โดนหมด
ไปหมดเลย
ครับเขายกโหวตคว่ำหมดเลยครับ
อือ
ก็โชคดี เขาไม่ประสบผลสำเร็จแต่อาจารย์ทราบไหม แผนที่ของเขาเนี่ย กินทั้งขึ้นทั้งล่อง
อะยังไงครับถ้าขึ้น
ชนะก็ได้แพ้ก็ได้
อ่ะถ้าคณะได้อะไร
ถ้าชนะคือเขาเอาบิ๊กตู่ลง การที่เขาเขากินทีละคำก็คือว่าถ้าเขาจะชนะเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนะปีหกหกเนี่ย เขาต้องเอาบิ๊กตู่ออกนอกเส้นทาง
ซึ่งแปลว่าบิ๊กตู่จะไม่เป็นแคนดิเดตของพรรคใดๆทั้งสิ้น
ก็ถ้าถูกอภิปรายไม่ไม่ไว้วางใจก็เสร็จอาจารย์ก็หมดสิทธิ์ละ
อืม
คนอื่นที่จะมาขึ้นแทนเขาคิดว่าเขาชนะสบาย
สู้เขาไม่ได้
สู้เขาไม่ได้อาจารย์นี่คือถ้าเขาชนะเขาก็ได้กินแล้วก็
อืม
ตัด คู่แข่งอื่นด้วยนะคุณอนุทินคุณพิสิทธิ์ก็โดนด้วย
อือ
ถ้าคุณ อนุทินคุณ จุรินทร์โดนเนี่ยนะครับก็ไม่มีความชอบธรรมที่จะมาสู้เพราะว่าถูกคว่ำกลางสภาเห็นไหมฮะคราวนี้แต่พอเขาแพ้ล่ะเขาได้อะไรเขาก็ได้อาจารย์
อ่าฮะ ได้ยังไงคะ
ได้ความแตกแยกในพรรคร่วมรัฐบาล
อือฮึ
ได้ความแตกแยกของสามป
อืม
เห็นไหมอาจารย์หลังจากสี่กันยา มันเกิดระเบิด
เราก็เห็นแล้วเวลามีการประชุมพรรคเราคาดการอย่างหนึ่ง
ครับ
แต่เสร็จแล้วไม่เป็นไปตามที่เราคาดการ
ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเกิดความแตกแยก
นะฮะ
พี่ว่าคนที่ได้รับผลกระทบเรื่องความแตกแยกมากที่สุดน่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐเอง
ถูกต้อง
นะคะเกิดกลุ่มเกิดก้อนเกิดก๊กขึ้นมา
อ่าแล้วก็ถ้าตัวบุคคล แล้วตัวบุคคลก็คือท่านนายก
อืม
แม้ว่าจะผ่านอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ว่า โดน
จนขนาดจำเป็นต้องปลดรัฐมนตรี
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งตรงนั้นเรื่องมันจะเป็นแบบไหนอย่างไร <coughs> เราอาจจะลงรายละเอียดไม่ได้
ครับ
แต่เรารู้ว่าต้องมีความเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างที่นายกรับทราบ
ใช่ครับ
แล้วนายกก็ไม่อาจจะปล่อยอยู่
ใช่ครับ
จึงต้องมีการกระทำที่ทำให้มีการปลดสองรัฐมนตรีออกไป
ใช่ ซึ่งอันนี้ก็เป็นคำที่สามอาจารย์เห็นไหมต่อให้เขาแพ้คำที่สองก็คือคว่ำนายกไม่ได้แต่เขารู้ว่า
ค่ะ
พื้นฐานนายทหารนะครับพื้นฐานทหารเมื่อถูกลูบคมทหารไม่ยอมแน่
อืม
ถูกไหมฮะเพราะนี้ก็เกิดคำที่สามตามมาคือนายกปลดสองรัฐมนตรีออกจากครม.
ค่ะ
ซึ่งพอปลดปั๊บใครได้อาจารย์ ไม่ใช่นายกได้นะ เขาได้อีกอาจารย์
เขาได้ยังไงคะ
มันตอกย้ำความขัดแย้งไหมอาจารย์
อืม
มันยิ่งฝังลึกเข้าไปฮะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เขาได้เขาก็กินเป็นคำที่สามอีก
แล้ว ไอ้ความแตกแยกอันนี้จนป่านนี้เนี่ยเชื่อว่านายก กับร้อยเอกธรรมนัสน่าจะมองหน้ากันไม่ติด
ครับผม
นะคะ
ใช่ครับ
คือไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมพรรคเดียวกันได้จนกระทั่ง ในเมื่อนายกเนี่ยเป็นรัฐมนตรีที่เป็นเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยการเป็นแคนดิเดตของพลังประชารัฐ
ครับ
คุณธรรมนัสจึงต้องออกจาก พรรคพลังประชารัฐไป
ใช่อาจารย์คือ เมื่อเกิดข้อขัดแย้ง ในการที่นายกปลดสองรัฐรัฐมนตรีแต่มันเป็นผลซึ่งเกิดจากคำที่สองที่เกิดการ
เป็นรัฐมนตรีที่เป็นเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยการเป็นแคนดิเดตของพลังประชารัฐ
ครับ
คุณธรรมนัสจึงต้องออกจาก พรรคพลังประชารัฐไป
ใช่อาจารย์คือ เมื่อเกิดข้อขัดแย้ง ในการที่นายกปลดสองรัฐรัฐมนตรีแต่มันเป็นผลซึ่งเกิดจากคำที่สองที่เกิดการแตกแยกภายในพลังประชารัฐ
ค่ะ
ทำให้ นายก ปลดสองรัฐมนตรี แต่พี่ใหญ่ กับกลางปีกปกป้องสองรัฐมนตรี
คือเห็นจากการที่ทีแรกไม่มีการเปลี่ยนเลขา
ใช่ยังเป็นเลขายังเป็นเหรัญญิก
และยังยอมให้ออกจากพรรค
ฮะแล้วที่ได้ออกจากพรรคว่าอะไรก็พอดี การเลือกตั้งซ่อมพลเอกธรรมนัสพลาดไป
อ้าวล่ะ
ไปไปปราศัยพลาดที่ภาคใต้อาจารย์
ค่ะ
เลยได้ช่องว่าเสียการเมืองนายกก็เลย ดันเข้าไปพี่ป้อมก็ปลดแต่เวลาปลดก็ไม่ใช่ปลดธรรมดาอาจารย์ ก็คือขับออกจากพรรคพร้อมกับสสอีกยี่สิบ
ทำให้ยังดำรงตำแหน่งสสได้
แล้วมันยิ่งสร้างปัญหาต่อนายกขึ้นอีกครับ คำที่สี่เนี่ยมันต่อมาจากคำคำแรกอาจารย์
ค่ะ
คำแรกพอเขาเปลี่ยนรัฐธรรมนูญจากหนึ่งใบเป็นสองใบ ใช่ไหมฮะเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาชำนาญในการเลือกตั้งสองใบมาสี่ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
พูดได้ง่ายเป็นรัฐบาลมาสี่ครั้ง
ตั้งแต่ปีสี่สี่แล้ว
คราวนี้สองใบเราไม่พอ ต้องเป็นระบบหารร้อยด้วย
อืม
นะแล้วต้องลดจำนวนสสบัญชีรายชื่อลง แล้วต้องเพิ่มสสเขต
อ่าฮะ อ่า
ดังนั้นเขาก็เสนอกฎหมายลูก ซึ่งอันเนี้ยผมก็ยังแปลกใจว่าพรรคร่วมรัฐบาลไปหลงกลเขาได้ยังไง
นั่นสิพี่ดูข่าวนังหมอตอนแรกเนี่ยมันเอียงไปที่ห้าร้อยแล้วนะ
ใช่ครับ
แล้วมันมาพลิกยังไงคะ
คือในขั้นเสนอก็บอกกันจะเอาหารร้อยเพราะร่วมงานจำนวนมาก ในกรรมาธิการผมก็แพ้โหวตเป็นหารร้อย แต่ในสุดท้ายตอนที่เข้าวาระสองอยู่ในสภา ผมก็ได้ต่อสู้ ในมาตราที่ยี่สิบสาม ในสุดเราชนะอาจารย์
อ่า
หารห้าร้อยชนะ
กระแสห้าร้อยมาแล้ว
อ่าห้าร้อยชนะหลังจากนั้นก็จะเหลืออีกสามสี่ห้ามาตราอาจารย์ใช้เวลาอีกครึ่งวันก็จบละ มันก็จะออกมาหารห้าร้อยแล้วได้พรบเลือกตั้งสเลือกตั้งสสที่เป็นหารห้าร้อย
ค่ะ
ก็ปรากฏว่านี่อาจารย์ก็เขาก็เดินเกมคำที่สี่ ทำให้พรรคร่วมรัฐบาล มีการประสานกับทั้งสสสวทำให้สภาล่มสี่ครั้ง
นั่นไง
อีกนิดเดียวเนี่ยไปไม่ได้เลยอาจารย์
อืม
มาตรายี่สิบสี่ไปไม่ได้ไปไปแล้วล่มไปแล้วล่ม จนกระทั่งที่สุด เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็เกิดต้องดำเนินการตามกฎหมายคือเอาร่างรัฐบาลทีแรกที่เป็นหารร้อย ถือเป็นร่างที่สภารับรอง
ค่ะ
แล้วก็ส่งเตรียมส่งให้กับท่านนายกเพื่อปุดเพื่อทูลเกล้า
ค่ะ
ผมกับสวสสหนึ่งร้อยห้าคนจึงยื่นคัดค้านเพราะฉะนั้นอันเนี้ย เขายังไม่ชนะอาจารย์
ยังไม่จบนะ
ยังไม่จบ
มีกำหนดการไหมคะ
วันที่สามสิบพย
โอ้
อีก วันวันมะรืนนี้นะอาจารย์
อ่าฮะ
วันมะรืนนี้จะตัดสินว่าหารร้อยหรือหารห้าร้อยชนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็บอกได้ว่าสงครามจะไม่จบจะเพิ่งนับศพทหารเนาะครับผม
<laughs> เอาละ เราก็มาดูนะครับว่าคำที่สี่เนี่ยเขาจะได้กลืนลงไหมเขาจะเคี้ยวได้บทขยี้ไหมนะครับเพราะจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่า
ครับผม ครับ
คุณหมอระวีเองนั้นเนี่ย ไม่ยอมแพ้ตรงนี้ต้องไปอ่านหนังสือว่าทำไมผมต้องสู้ของหมอระวีด้วยนะคะเพราะว่าคุณหมอระวีนั้นยังสู้เต็มที่เลยนะครับปรากฏชัดเจนในหนังสือทำไมผมต้องสู้นะคะ
ครับผมครับ
เรามาดูคำที่ห้า นะครับ วางแผนจะคว่ำพี่รอง นะครับ ซึ่งตรงนี้ปรากฏว่า อาศัยกลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่มปากน้ำใช่ไหมครับ
ครับผม
ซึ่งการอาศัยกลุ่มปากน้ำและก็กลุ่มพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับ ต้องการให้สามปอแตกแยกกันแต่เขาบอกว่าไม่สำเร็จ คุณหมอลงรายละเอียดเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับรายละเอียดคำที่ห้าคือว่าเมื่อเกิดการอภิปรายไว้ไว้วางใจครั้งสุดท้ายที่เพิ่งผ่านมา
ค่ะ
ก็เกิดกระแสอยู่ในสภา ผมนี่ได้ยินกับหูได้เห็นกับตาก็มีการวางแผนล็อบบี้อันแรกเอาสสพรรคเล็กกลุ่มสิบหก
อือฮึ
เศรษฐกิจไทย แต่เวลาโหวตจริงๆ กลับเป็นกลุ่มปากน้ำที่โหวตคว่ำ
บิ๊กป๊อก
พี่รองบิ๊กป๊อกกับรัฐมนตรีสุชาติซึ่งเราก็งงว่าโผล่มาได้อย่างไร
ค่ะ
นะอาจารย์
ค่ะ
ก็สรุปว่าการโหวตครั้งนั้นก็โชคดีกลุ่มสิบหกกลุ่มพรรคเล็กไม่เอาด้วย
อ่า
เราสามารถ
ถ้าเอาด้วยลำบากเลยใช่ไหมเนี่ย
ถ้าเอาด้วยก็หลุดอาจารย์ทั้งสองท่านนี่หลุดแน่
อืม ค่ะ
นะฮะแต่คนอื่นตอนนั้นก็มันไม่ไม่ถึงสี่กันยาอาจารย์มันไม่รุนแรงถึงขั้นนั้นต้องการล้มแค่สองท่านนี้
อืม
ก็โชคดีที่ล้มไม่ได้ แต่อาจารย์ล้มไม่ได้แล้วเป็นไง ไม่ใช่เขาแพ้ศึกนะอาจารย์เขาก็ชนะอาจารย์
เพราะว่าเกิดความแตกแยก
ก็สามปอก็คือพี่รอง คิดยังไงครับอยู่เฉยๆโดน
อือฮึ
แล้วโดนจากคนกันเองด้วยนะอาจารย์
อือฮึ
จากคนกันเองเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่ว่าเมื่อวานนี้หรือสองวันที่แล้ว พี่รองประกาศว่า
ไม่เอาละ
ถ้าสองปอถ้าพี่ใหญ่กับน้องเล็กแยกทางกัน ท่านหยุดละ
อืม
ท่านท่านไม่เดิน
เหนื่อยพอละ
ท่านเหนื่อยพอละเห็นไหมฮะนี่คือเขาได้อีกครับอาจารย์
แต่จริงๆตอนนั้นคุณหมอ มันเกิดกระแสป สี่ ขึ้นด้วยนะ
อ๋อใช่อาจารย์
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนหลังก็หายเงียบไปนะเพียงแต่ตอนนั้นว่าโอ้ยมีคนดาวปอนั้นเป็นปออะไรยังไงกัน
ใช่ครับ ก็ยังไม่เงียบนะอาจารย์ถ้าในถ้านายก
แบบนั้น อะไรคะ
กับพี่ใหญ่กับน้องเล็กแยกกัน ทางนู้นก็อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนจากอ่าเป็นเป็นสามปอใหม่อาจารย์
สร้างปอใหม่ โอเคเพราะฉะนั้นเราก็คงต้องติดตามต่อไปนะครับว่าสามปอแรกนั้นคือบิ๊กป้อม หรือว่าประวิตร บิ๊กป๊อก อนุพงศ์แล้วก็ บิ๊กประยุทธ์ซึ่งเป็นสามปอ
ครับ
แต่เวลานี้เนี่ยกระแสมันดูเหมือนว่าเอ๊ะน่าจะแยกกันแล้วล่ะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้เขาฟันธงกันไปที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า หรือบางคนฟันร้อยก็มีนะคะ
ครับผม
ว่าเขาแยกกันอย่างแน่นอนและส่วนสำหรับบิ๊กป๊อกนั้นก็ออกมาพูดดูเหมือนว่าไม่เอาละเหนื่อยละอยากจะพักละเพราะฉะนั้น ความเป็นสามปอในการเลือกตั้งครั้งหน้าในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้น่าจะไม่มี ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าอย่างนี้เขาก็ชนะเหมือนกันใช่ไหมคะ
เขาก็ได้เหมือนกัน
เออเพราะว่าสามปอที่เคยเป็นความเข้มแข็งที่เขากลัวมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเนี่ย
ใช่ครับ
มันก็เหมือนทลายกำแพงได้ละความเข้มแข็งไม่มีละเขาก็เลยเอ่อขอกินต่อค่ะ
ครับผม ครับ
เขาไปกินคำที่หกนะคะ ซึ่งคำที่หกเนี่ยโอ้โหตอนนั้น พาเอาสลิมและ เอฟ ซี ของพลเอกประยุทธ์ กินไม่ได้นอนไม่หลับอกสั่นขวัญแขวนไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็คือการยื่นตีความว่านายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ย เป็นนายกครบแปดปีแล้วหรือยัง แล้วถ้าครบก็แปลว่าต้องหลุดจากตำแหน่งไป ตอนนั้นก็เลยต้องหยุดทำหน้าที่ชั่วคราวรอการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ปรากฏว่าพี่ใหญ่บิ๊กป้อมนั้นรักษาการโอ้โห ตอนนั้นขณะที่รักษาการนั้นดูเหมือนว่าเสียงเยินยอปอปั้นบิ๊กป๊อกเอ้บิ๊กป้อมนั้นมาแรงเหลือเกินจากฝ่ายที่ตรงข้ามกับบิ๊กตู่ มองว่าโอ้โหบิ๊กป้อมเก่งอ่ะบิ๊กป้อมทำงานได้ดีอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ต้องถามหมอระวีว่าเขาทำอย่างนั้นเพื่ออะไรหนึ่งเขายื่นเพื่ออะไรสองในการที่เขายื่นและนายกพรรคเนี่ยทำไมต้องชมบิ๊กป้อมขนาดนั้น
ครับอาจารย์อันนี้ก็คือเมื่อได้จังหวะ ทางกฎหมาย เขาก็จะต้องยื่นแล้วยื่นเนี่ยเขาก็ต้องเหมือนกันเขาทำยังไงถึงจะได้ ได้กินทั้งขึ้นทั้งล่อง
ค่ะ
ผลออกมายังไงต้องได้
ค่ะ
ถึงจะเป็นคำที่หกของเขา
ค่ะ
ก็คือเมื่อเขายื่นไป ถูกไหมอาจารย์ ท่านนายกนี่ไม่รู้ตัวนะที่ศาลสั่งยุติการปฏิบัติภาระหน้าที่ทันทีเนี่ย แต่ว่าก็โอเคเป็นเป็นสิ่งที่ดี
คือไม่รู้มาก่อนว่าจะมีทางเป็นการสั่งการแบบนี้
ก็ผมคาดว่าน่าจะไม่รู้มาก่อน
ค่ะ
คราวนี้พอเปิดอย่างนี้เข้าก็เป็นข้อดีที่บิ๊กป้อมก็ได้รักษาการนายก
ค่ะ
แต่มันเข้าแผนเขาอาจารย์ เพราะแม้ทั้งเพื่อไทยยังมาเชียร์แล้วว่าบิ๊กป้อม
ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เก่งอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะ
อย่างนี้อ่าใช่ครับแล้วก็ บรรดาคนสนิทของบิ๊กป้อมก็ออกมาเชียร์ว่าโอ้บิ๊กป้อมแล้วท่านเองก็พิสูจน์ได้ว่าเอ้ยท่านก็ ใจบันดาลแรง ใช่ไหมฮะ
ทำได้นี่นะ
ใช่ทำได้เพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะ พี่ใหญ่ก็เป็นนายกที่ดีได้นะ
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็ยิ่งสร้างความขัดแย้งในสามปอมากขึ้น
มากให้ขึ้นอ่า
เห็นไหมอาจารย์คำนี้แม้ว่านายกจะผ่านสามารถเป็นนายกได้จนถึงปีหกแปดแต่เขาก็ได้อีกอาจารย์
อ่า
เพราะเป้าหมายเขาคือสลายบิ๊กสลายสามปอเพื่อเป็นรัฐบาลเขานะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาว่าหารร้อยไม่ขัดอาจารย์
สามปอ ค่ะ
ทำนายได้เลยว่าพรรคเพื่อไทยจะได้สสคราวหน้าเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่ง ทิ้งอันดับสองมองไม่เห็นฝุ่น
เพราะเขาจะได้ทั้งสองบัตร
เขาจะได้สสบัญชีรายชื่ออีกประมาณอย่างน้อย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คนเพราะที่ผ่านมาเลือกตั้งสองใบเนี่ยเขาได้คะแนนบัญชีรายชื่อ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คราวนี้พรรคเยอะก็ตีว่าเขาอาจจะได้น้อยลงก็เป็น
ค่ะ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เห็นไหมอาจารย์สสเขาเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ สมมติว่าเขาได้สสที่เขาคาดกันนะประมาณเกือบสองร้อย
ค่ะ
แต่พรรคอันดับสองอาจารย์แข่งกันอยู่ที่ แปดสิบถึงร้อย
อือฮึ
มันทิ้งกันเป็นร้อยคะแนนอาจารย์
ค่ะ
ส่งผลยังไงอาจารย์ถ้าทิ้งทิ้งกันเป็นร้อยเนี่ยฝ่ายที่เป็นรัฐบาลเดิมจะมารวมกันให้มีโอกาสชนะเนี่ย
เขาได้เป็นรัฐบาล
ผมว่าเหลือแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
แปลว่าเขาจะได้เป็นรัฐบาลว่างั้นเถอะ
เขามีโอกาสเป็นรัฐบาลมากกว่าเยอะ
และและไอ้การที่จะกลับบ้านอย่างเท่ๆจะเกิดขึ้นไหม
มันจะเกิดขึ้นในคำที่สิบอาจารย์นี่คือเขากินมาทีละคำอาจารย์
โอ้โห ประชาชนจะยอมไหมเนี่ยนะครับเอาละไปดูคำแปดค่ะ
ครับผม
เขาต้องการให้ปประยุทธ์ปประวิตรเดินคนละทาง
ใช่ครับอาจารย์
เขาได้อะไรคะ
ก็คือ แผนการทั้งหมด หลังจากถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแต่ว่าเขาก็เกิดเป็นหารร้อยชนะอาจารย์เขาก็มาใกล้ใกล้ทางแล้วแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ระบบของการเลือกตั้งมันพร้อมรองรับเขาเป็นอันดับหนึ่งที่ทิ้งห่างแล้ว
ค่ะ
พอมา วิธีการที่จะให้เขามั่นใจในการชนะถ้าสามปอยังผลิตกำลังแน่นอาจารย์สามปออาจจะได้สสร้อยคน หรือร้อยกว่าแล้วก็รวบรวม พรรคร่วมบาลได้เป็นรัฐเป็นรัฐบาลได้เฉือนเขาได้อีก
พรรคอื่นๆมา ถึงแม้ว่าจะเป็นที่สอง
ถึงแม้ที่สองแต่ถ้าเขาสามารถทำให้สามปอแตกกันได้เพราะมันเกิดร่องรอยตั้งแต่คำที่สองมาแล้วอาจารย์
ค่ะ อือฮึ
ถ้าเขาทำได้ ซึ่งตอนนี้ก็ อาจารย์พูดแต่เกี้ย เก้าสิบเก้าจุดเก้า นะ <laughs> ผมผมเอาแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะโอเคอ่ะ
นะฮะ ถ้าเขาทำได้ปุ๊บแตกกันอาจารย์พอแตกกันเถอะอาจารย์ ตกปลาในในบ่อด้วยกันอาจารย์ก็แย่งกันไปแย่งกันมาสุดท้ายพลังประชารัฐอาจจะได้ห้าสิบสสรวมไทยสร้างชาติได้ห้าสิบสส
อืม อืม
แต่เขาเกือบสองร้อยอาจารย์
เขาก็เป็นรัฐบาล
ใช่ครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดประสงค์คำที่แปดของเขาอาจารย์
เพราะฉะนั้นคำที่เก้าที่บอกว่าแลนสไลด์ มันจะเป็นจริงเหรอหมอ
เอ่อ แลนสไลด์ในความหมายที่เขาพูดว่าเกินสองร้อยห้าสิบเป็นไปไม่ได้
นะคะ
แต่ เขามีโอกาสรัฐบาลโดยเขาอาจจะได้เสียงสองร้อยบวกลบ
ค่ะ
แต่เขาจะรวมเครือข่าย
ได้หรือเปล่า
รวมเครือข่าย
อืม
แล้วตะกี้ผมพูดอาจารย์ ถ้าบิ๊กตู่กับบิ๊กป้อมแตกกันในคำที่แปด สิ่งที่เขาจะได้คืออะไรอาจารย์ พรรคพลังประชารัฐที่มีบิ๊กป้อม เป็นหัวหน้าพรรคต่อให้ได้สสแค่ห้าสิบ มีโอกาสเป็นรัฐบาล ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมไปรวมกับทางโน้นนั่นแหละคะ
รวมได้ทั้งทั้งสองข้าง ถ้าบิ๊กตู่ไปอยู่พลังรวมไทยสร้างชาติได้ห้าสิบสสเหมือนกัน โอกาสเป็นฝ่ายค้าน หกสิบเปอร์เซ็นต์
คำที่สิบฟังแล้วน่ากลัวมากเลย คำที่สิบที่เขาจะกินให้ได้ ก็คือเรื่องของการนิรโทษกรรมเพื่อให้คนแดนไกลกลับเข้าสู่ประเทศไทยโดยไม่ต้องติดคุก คุณหมอ มันจะเกิดขึ้นเหรอไอ้คำที่สิบเนี่ย
ก็อาจารย์ครับ เอ่อเราวิเคราะห์มาจากคุณทักษิณเป็นคนพูดคุณอุ๊งอิ๊งเป็นคนพูด
พาพ่อกลับบ้าน
ใช่ครับยิ่งตอนหลังเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มพูดว่ามีหลานหลายคนแล้วอยากจะกลับบ้านมาเลี้ยงหลาน
มาเลี้ยงหลานอือฮึ
อ่าไม่ได้ไม่ได้มาทำอะไรทำร้ายอะไรบ้านเมือง
แต่มีคนก็บอกว่ายกหลานไปอยู่ดูไบสิ
ก็ใช่ก็มีคนพูดแต่ว่าพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณเอง อาจารย์เชื่อเหอะถ้าเขาชนะเป็นรัฐบาลเขาจะต้องเดินเกมนี้แน่แต่เขาจะเดินเกมนี้ตั้งแต่ตอนเลือกตั้งชูคำขวัญเลยว่าถ้าต้องการทักษิณกลับบ้านมาช่วยคนไทย เลือกเพื่อไทยถ้าเขาชูอย่างนี้เขาก็ต้อง ประกาศการนิรโทษกรรม ครับผม
ยากนะ
ถ้าเขาไม่ประกาศเขาก็รอว่าเมื่อมาถึงแล้วจะหาวิธีการอย่างไรเขาต้องคิดอาจารย์วิธีการซึ่งผมคาดนะไม่ ไม่ทื่อๆเหมือนกับ
คราวที่แล้ว
สุดซอยแต่ต้องมีวิธีการที่เขาคงคิดอยู่อาจารย์
เอาละค่ะเราก็จะดูกันนะคะว่าคำที่สิบเขาจะได้กลืนหรือเปล่า